สิบสี่ บทสวดพาหุงมหากา พาหุงสหัสสะมะภินิมมิตสาวุทันตัง ครีเมขลังอุทิตาโค ระสะเสนะมารัง ธนาธิธัมมวิธินา ชิตวามุนินโท ตันเตชะสา ภะวันตุเตชยมังคลานิ มาราติเรกะมะ พิยุชิตะ สัพพะรันติ โครัมปนาระวะกะมังคะมะ ทันขะทะ ยักขัง ขันติสุทันตะวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภะวันตุเตชย มังคลานิ นาราคิริง คะชะวะรัง อติ มัตตะภูตัง ทา วัคขิจังกะ มะสะ นิวะ สุธาสุนันตัง เมตตพุเสกวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสา ภะวันตุเตชยมังคลานิ อุคิตะขัต ขะมะหิ ติหัตถะสุธาสุนันตัง ทาวัน ติโยชนะปะทังคุลิมา ละวันตัง อิทธิภิสังขตะ มโนชิตา วามุนินโท ตันเตชะสา ภวตุเตชยังมังคลานิ กัตตวานะกัตถะ มุทธรังอิวะคัพพินียา จิตตา จิตจายะทุก ถะวะจะนัง ชนะกายะมัชเช สันเตนะโสมะวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานิ สัญจะวิหายะ มะสิสัจจะกวาทะเกตุงวาทาภิกโร ปิตะมะนังอติ อันทะภูตังปัญญาปะทิปะชะ ลิโตชิตวามุนินโท ตันตะตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานิ นันโทปะนันทะ ภุชะคัง วิพุทังมะหิถิงปุ เตนะเถระพุชะเคนะ ทะมาปะยันโต อิทธุปะเทสะวิธินา ชิตวามุนินโท ตันเตชะสา ภะวันตุเต ชะยะมังคะลานิ บุค ลาหะ ทิฏฐิภุชะเขนะ สุทันตะ สุตัน ถะ สุทันทะ หัตถัง พรัมมัง วิสุทธิชุมิ พรัมมัง วิสุทธิ ชุติมิทธิภกาภิธานัง ญานาคะเถนะวิธินา ชิตวามุนินโท ตันเตชะสา ภะวันตุเต ชะยะมังคะลานิ เอตาปิพุทธชยมังคลาอัฏฐคาลาโยวาจะโนทินะทิเนสะระเตมะตันที หิตวานะเนกะวิวิธานิ จุปัทถวานิ โมกขังสุขัง อธิ ขะเมยะ นะโร สะปัญโญ มหาการุณีโกนาโถ หิตายะสัพพะ ปะนินัง ปุ เรนตวาปารมีสัพพาปัตโต สัมโพธิมุตตะมัง เอเตนะสัจจะวัชเชนะโหตุเตชะยะ มังคะลัง ชะยันโตโพธิยามุเลสัก กยานันทิวัฑฒะโน เอวัง ตะวังวิชโยโหหิ ชะยัสสุชะสะมังคะเล อะปะราชิตะปัลลังเก สีเสปะฐะวิ โปขะเล อะภิเสเกสัมภะพุทธานัง อัคคัปปัตโต ปะโมทะติ สุนักขันติสุมังคะลัง สุปะ ภาตัง สุหุฏฐิตัง สุโขสุขะโน สุมุหุตโตจะ สุยิฏฐัง พรัมมจาริสุ ปะทักขิณัง กายะกัมมัง วาจากัมมัง ปะทักขิณัง ปะทักขิณัง มโนกัมมัง ปะณิธิเต ปะทักขิณา ปะทักขิณานิ กันตวานะ ละภันตะเถ ปะทักขิเณ ภะวันตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวตา สัพพะพุทธานุภาเวนะ สทาโสถิภวันตุเต ภวันตุสัมภมังคะลัง รักขันตุสัพพะเทวตา สัพพะธัมมานุภาเวนะ สทาโสถิ สัพพะวัน ภวันตุเต สทาโสถิภวันตุเต ภวันตุสัมภมังคะลัง รักขันตุสัพพะเทวตา สัพพะสังฆานุภาเวนะ สทาโสถิ ภวันตุเต สิบห้า ปัตติทานคาถา ยาเทวตาสันติ วิหารวาสินี ทูเปคะเร โพธิคะเร ตะหิงตะหิง ตาธัมมทาเนนะ ภวันตุ ปูชิตาโสทิงกะโรเตทะวิหารมันทะเร เถราจะมัชฌานะวากะนวกาจะภิกขโว สารมิกาทานะปฏิอุปาสกา คามาจะเทสา นิขมาจะอิสรา สัปปานะพุตา สุขิตาภวันตุเต ชราภุชา เยปิจะอัฏฐสัมภวาสังเสทะสาชาตา อะทะโวปะ ปาติกา นิยานิกังธัมมวรัง ปะติจเต สัพเพปิทุกขัสสะกะโร กะโรนตุสังขยัง ทาตุจิรังสตังธัมมัง มัต ธัมมัต ทราจะบุคลาสังโฆโหตุสมัคโควะ อัฏฐายะจะหิตายะจะ อัมเหรักขันตุ สัทธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโน วุฑฒิงสัปปานุ ไสยมาธัมเม อริยปะ เวทิตา ปะสันนาโหตุสัพเพปิ ปานิโนพุทธสา สิเน สัมมา ทานังปะเวชันโต กาเลเทโวปวัสสตุ วุฒิภาวะ วุฑฒีภาวายะ สัตตานัง สุสมิทธังเนตุ เมทะนิง มาตาปิตาอัต มาตาปิตาจะอัตตชัง นิจจังรักขันตุปุตตะ กัง เอวัมธัมเมนะ ราชาโน ปะชังรักขันตุสัพพทา บทที่สิบหก เทวตา อุยโยชนคาถา ทุกขัปปตาจะ นิทุกขา ภยัปปตาจะนิพ ภยา โลกัปปตาจะนิโลกาโหตุสัพ เพปิปะนิโน เอตาวตาจะ อัมเหติสัมปตังพุท ยสัมปทังสัพเพเทวนุโนทันตุสัพพสัมปัต ติสิทธิยา ทานัง ทะทันตุ สันทายะ สีลัง รักขันตุสัพพทา ภาวนาภิรตาโหตุคัจฉันตุเทวตา คะตา สิบเจ็ด สุมัง คะลังคาถา โหตุสัพพัง สุมังคะลัง รักขันตุสัพพะเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะ โสธี โหตุ นิรันตรัง โหตุ สัพพัง สุมังคะลัง รักขันตุสัพพะเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะ โสทิโหตุ นิรันตรัง โหตุสัพพัง สุมังคะลัง รักขันตุสัพพะเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะ โสทิโหตุ นิรันตรัง สัพพพุทธา สัพเพพุทธา พลปัตตา ปัจเจกานัย จะยังพลัง อรหันตานัย จะเตเชนะ รักขันพันธามิ สัพพโส สัพเพพุทธา พลปัตตา ปัจเจกานัย จะยังพลัง อรหันตานัย จะเตเชนะ รักขันพันธามิ สัพพโส สัพเพพุทธา ภะละปัตตา ปัจเจกานัยจะยัง พะลัง อรหันตานัยจะเตเชนะ รักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธา ภะละปัตตา ปัจเจกานัยจะยัง พะลัง อรหันตานัย จะเตเชนะ รักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธา ภะละปัตตา ปัจเจกานัยจะยัง พะลัง อรหันตานัย จะเตเชนะ รักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธา ภะละปัตตา ปัจเจกานัยจะยัง พะลัง อรหันตานัย จะเตเชนะ รักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธา ภะละปัตตา ปัจเจกานัยจะยัง พะลัง อรหันตานัยจะเตเชนะ รักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธา ภะละปัตตา ปัจเจกานัย จะยัง พะลัง อรหันตานัยจะเตเชนะ รักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธา ภะละปัตตา ปัจเจกานัยจะยัง พะลัง อรหันตานัยจะเตเชนะ รักขังพันธามิสัพพโส ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปิต และพระคาถาเหล่านี้ ขอให้ความสุขสวัสดิ์จงเกิดแก่ข้าพเจ้า ขอให้ พ้น จากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญ ทั้งทางโลกและทางธรรม ขอให้ทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโนอนุโมทนาในการสวดสาธยายบทและ ธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้า และวัตถุมงคลพระปิดตายอด เศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครูหกแปด ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปิด จงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ บุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลาย อันเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนา น้อมขอน้อมถวาย เป็นพระพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ขอผลบุญนี้ส่งผล ส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมทำร่วมสวดมนต์จิตเจริญจิตภาวนาทุกท่านขอจง ปลอดจากราชภัยทั้งปวง พ้นจากความทุกข์กายทุกข์ใจทั้งสิ้น ประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน ชนะต่ออุปสรรคและมารทั้งหลายสมบูรณ์พร้อมด้วยธนบัตรธนสารสมบัติบริบริ บริวารสมบัติ มีดวงตาเห็นธรรม สำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐานเกิดปัญญาฌานและเจริญด้วยจตุรพิธชัยทั้งสี่ และเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ คืออายุ วรรณะสุขะพละเทอญสาธุ